แม่โดนเขาหลอกเหรอ เสียไปประมาณหมื่นกว่านะ ของทั้งหมด
Un shuka i taka un shaka ta ama o.
สวัสดีค่ะ บีเบลค่ะ วันนี้นะคะเบลก็จะมา unbox นะคะทุกคน ของที่เบลจะมา unbox วันนี้นะคะ นั่นก็คือของที่เบลสั่งมาตอน เจ็ดจุดเจ็ด นั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งมันเป็นของที่เราก็เสียเงินในชั่วข้ามคืนนะคะ ก็จะมาดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง จริงๆบอกว่าอยากแกะตั้งแต่ได้นะคะ แต่ว่าเราจะมาแกะพร้อมทุกคน เพราะว่าของที่เราสั่งมามันค่อนข้างแบบว่า อยากได้มานาน หรือไม่ก็อยากได้ตอนเปิดแอปนั่นแหละ เออแบบว่าเปิดแอป
เฮ้ยอันนี้อยากได้ อันนี้ก็อยากได้ แล้วอันนี้ก็อยากได้ แล้วก็ลด
ซึ่งบางอย่างเราก็ ซื้อมาทำไมก็ไม่รู้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราซื้อมาแล้ว เอาชิ้นเล็กๆก่อนแล้วกันนะคะทุกคน มีของโบลาด้วย โบลา เฮ้ยเนี่ยโบลามาลอง นี่โบลาบอกอะไรครับผม อันนี้ว่าของโบลา อันนี้คืออะไรอ่ะ
ใช่
อ๋อ อันนี้เบลสั่งมา มันลด เอ๊ะเบลว่าเบลสั่งอันนี้หลายอันอยู่นะ ทำไมมันมาแค่เนี้ย เบลโดนเขาหลอกเหรอ
มันน่าจะม้วนหนึ่งมีสิบห้าอันไหม
อ๋อ ม้วนหนึ่งมีสิบห้าถุงเหรอ
ใช่แบบแกะออกมาแล้วมันก็ปิ๊ดออกมาได้อีกอะไม่รู้เดาเอา
อ๋อ อ๋อ อันนี้เราซื้อมาแค่หกบาทอะ ถูกป่าวะหกบาท
ถูกมั้ง
หรือว่ามันราคาปกติ
ไม่รู้ว่าปกติมันเท่าไหร่อ่ะ
มันบอกว่ามันสิบหกบาท ปกติอันละบาทเลยเหรอ อืม ก็เท่ากับยี่สิบสี่บาท ถูกป่าวะ ถูกก็ได้ <laughs> ต่อมา อันเนี้ยเป็นของปลอกคอโบลา นี่ ของจีนนะเนี่ย อุ้ย ทุกคนดู น่ารักไหม เวลา เวลา มามีขอยืมหนูหน่อย เวลาบอก กูอีกแล้วเหรอนุช หนูอีกแล้วเหรอมามี เฮ้ย
อ่ะอุ้มน้องไป
ทุกคนดู น่ารักไหม จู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  เวลา เวลาบอกมามีทำอะไรอ่ะ เวลาอยากกินขนมไหม ช่วยมามีทำงานก่อน
ยังเหลืออีกชุดหนึ่งนะลูก
นี่เวลาของหนู อุ้ย สนใจสนใจ แต่ไม่ใช่ของกินนะ แต่ว่าเป็นของหนู อันนี้ก็น่ารัก อันนี้เป็นแบบว่า feel แบบว่าเจ้าหญิง มามามาลองอันนี้ดีกว่าโบลา หนูขอตัดอันนี้หน่อย เฮ้ย เขาดูอยากได้ปะ
เฮ้ยดูสนใจ
เฮ้ย อันนั้นกินไม่ได้ลูก อุ้ย อันนี้น่ารัก เวลา เวลา กินหนมไหมโบลานั่งลง
วันนี้ลูก
เวลานั่งลง เวลากินหนมไหม อันนี้ อันนี้ผูกให้นิดนึงนะ เฮ้ย ทุก คนดู น่ารักไหม น่ารัก เอ้ย ไปแล้ว วาลาชอบไหมคะลูก ชอบไหม
หน้าโบราณ
ชอบหรือเปล่า
แต่ว่า บัว
ชอบไหม ชอบ เออ พยักหน้า
แขกหน้า
ต่อมา ทุกคน อันนี้แม่งแพ็คแบบ แพ็คแบบเห็นว่าข้างในคืออะไรอะ แล้วก็ส่งมาเป็นแบบนี้เลยเว้ย อันนี้เราสั่งที่มันเป็นแบบ ไฟกาแล็กซี่อะทุกคน เราอยากเอามาแบบถ่ายทำ TikToker เราก็เลยสั่งมา แล้วก็เปิดแบบเวลาดูหนังอะไรเงี้ย มันดูแบบ feel วัยรุ่นเมกามากเลยอะอันเนี้ย คือแบบมันแพ็คมาไม่ค่อยโอเคอะ มันก็จะเป็นแบบนี้ มันจะเชื่อมแอปได้นะคะ แต่ว่า โห
ใช่
Smart Star Projector นะคะ
อืม
นี่ อันนี้คืออะไรอะ Laser Light เหรอ ต้องเปิดออกใช่ปะ
อืม
แล้วก็ มันจะมีสายมา เราลองเลยได้ปะ
ลองเลยก็ได้แต่เราไม่ได้เชื่อมแอปอะจะจะจะใช้ยังไง
ต้องโหลดแอปปะ
สแกน คิว อาร์ code
มันเปิดยังอะ
เปิดแล้วเนี่ยไฟมันฉายแล้วนะระวัง อะไรที่สั่งได้
เยี่ยม ถือว่าดี ต่อไป ทุกคนเราสั่งเครื่องชั่งน้ำหนักมาเว้ย คืออย่างที่ทุกคนรู้ว่าเราอะนะ ตั้งแต่เราชั่งมาเราก็ชั่งดิจิตอลมาตลอด
ไม่ใช่ดิจิตอล ช่างเข็ม
ชั่งชั่งเข็มมาทุกคน บีเบลใช้เครื่องชั่งเข็มอะ ซึ่งแบบว่ามันมองยากมาก แล้วคือเวลาแบบคนอื่นมอง คนอื่นก็ไม่รู้ว่าเราหนักเท่าไหร่ ต้องเป็นคนที่อยู่บนนั้นนะมอง พอจะถ่ายคลิปอย่างเงี้ย แบบ คนถือกล้องกับคนที่ยืนอยู่บนตาชั่งมันจะแบบมองไม่เห็นไง
ก็จะมองไม่ตรงกัน
เออมันก็จะไม่เป๊ะ มันก็จะคลาดเคลื่อนได้อะ
ในวันที่สุดวันนี้ก็ได้ใช้แบบดิจิตอล
เออ ในที่สุดวันนี้เราก็ใช้แบบดิจิตอลแล้วนะคะทุกคน เราสั่งของ Xiaomi มานะคะ เพราะว่ามันราคาไม่ได้แพงมาก เออ แล้วมันบอกว่า ที่เขาบอกว่าวัดมวลไขมันได้อะ เราก็เลยแบบ
อันนี้ก็เชื่อมแอปได้เหมือนกันอีกใช่ปะ
ใช่เหรอ อ๋อ วัดความไอ้นี่ใช่ปะ
เออไขมันอะไรสักอย่างเชื่อมได้จริงหรือเนี่ย
อ๋อ เขามีถ่านมาให้ เราไม่ต้องไปซื้อถ่านเองอะ ดีอะ เลิศ เลิศสุด อันนี้น่าจะเป็นคู่มือ เครื่องชั่งน้ำหนักนะคะ เราจะใส่ถ่านกันเลย โห ใช้ถ่านสี่ก้อน
แต่พวกถ่านเครื่องชั่งน้ำหนักหมดไวมาก
จริงเหรอ
หรือว่าแมวนี่เดินไปชั่งก็ไม่รู้
โบลา ตีเนียนว่าไม่ได้กัดมันมีเห็นนะ มา So
แล้วก็ชั่งโชว์เลยค่ะ ตลอดมาชั่งไม่ตรงสักครั้ง
เออ ตื่นเต้น
ขึ้นเขียง เนี่ยวางนี่เลย เดี๋ยวนี้นะ ขึ้น อ่า
นี่แหละเขาเรียกว่าตรง
อ่ะแล้วลงลงแล้วขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ สี่สิบสามจุดสี่ อ่ะขึ้นเลยขึ้นเลย สี่จุดอ่าโอเคตรงแล้ว
เย้
<laughs>
ในที่สุด เราก็มีเครื่องชั่งน้ำหนักแล้วเว้ยทุกคน จริงๆเราซื้อของที่ค่อนข้างจะใช้จริงซะส่วนใหญ่นะ
อุ้ย
อันนี้ของโบราณอีกแล้วไม่ใช่ของโบราณสั่งมา มันก็ถูกกว่าปกติประมาณสามสี่ร้อยอ่ะ อันนี้เราสั่งอันนี้มา เขาเรียกว่าน้ำพุ น้ำพุ โอ้โห
อืม
เออ
คุณพี่ดึง อืม ไม่มีอีกเออ
น่ารักอยู่เนาะทุกคน
แต่ตอนกดมันสีชมพูไม่ใช่เหรอ
ไม่เราสั่งสีเหลืองมา
นี่เหลืองเหรอ นี่คือสีเหลืองของ Bebell นะคะ
เดี๋ยวเราต้องทำให้โบลา คือจริงๆทุกคนเบลอะเสียตังค์ซื้อน้ำพุโบลาไปสามอันเว้ย อันนี้เป็นลำธารนะคะ
ใส่ในลำธารไง
ทุกคนคือเราจะบอกอย่างนี้กันนะว่า คือ เออเราซื้อน้ำพุโบราณมาเยอะมาก คือตอนนั้นน่ะเราซื้อซื้อน้ำพุแบบกลมมาเว้ย แล้วคือเหมือนมันมีสิ่งสกปรกที่มันไม่ยอมกรอง แล้วทีเนี้ยจริงๆเราอ่ะเคยไปดูน้ำพุร้านร้านที่ขายของสัตว์อ่ะ เออเขาก็บอกว่ามีน้ำพุแมวยางนี่บอกว่ามีแล้ว เขาบอกว่าจริงๆอ่ะน้ำพุอ่ะแบบลำธารคือดีที่สุด เพราะว่ามันแบบ มันหมุนขึ้นแล้วมันก็ลงตรงนี้เว้ย มันหลุนขึ้นแล้วแบบ คือมันเป็นแนวยาว มันเหมือนลำธารอ่ะทุกคน ซึ่งมันเหมือนมัน มันจะกรองร้อยเปอร์เซ็นต์กว่าไอ้ที่มันเป็นแบบวงกลม อืม เพราะว่ามัน มันจะไหลลงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์กว่า อันนี้ฟังเข้ามานะคะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ไม่แน่ใจแต่อันเนี้ยเตา
เป็นหม้อเปล่า
กาน้ำร้อนเครื่องฆ่าเชื้อตะเกียบ
อ๋อเหรอ
อ๋อมาด้วยกันเหรอสองอัน
อ๋อ มาแล้วเหรอ ทุกคนอันนี้คือแบบ เขาน่าจะให้สปอนเซอร์แล้วนะ
ใช้ความพยายาม อืม
อ่า อันนี้คือมีดไง
อ๋อ เครื่องฆ่าเชื้อมีดอะนะ
ทุกคนอันนี้มันคือเครื่องฆ่าเชื้อมีดอะ เออเนี่ยข้างในมันก็จะมีแบบให้ฆ่าเชื้อทุกคน นั่นแหละ ก็ไว้ใส่มีดใส่พวกช้อนตะเกียบอะไรเงี้ย เวลาเราล้างเสร็จเราก็แบบเอามาใส่นะคะ ใช้ดีไหมไม่รู้นะคะ เดี๋ยวไปลอง ก็ประมาณนี้ มา อันนี้แหละอันที่เราตื่นเต้นที่สุด คือแบบว่าตั้งแต่โตขึ้นก็รู้สึกว่าการเข้าครัวแบบซื้อ ซื้อแบบเครื่องใช้แบบมินิมอลมินิมอลมันแบบว่าน่ารักมากเลยอะ ตัวร้านนี้จะวันเกิดเบลนะคะ เบลอยากได้เครื่องครัวฟิก้านะคะทุกคนของเกาหลีสามารถสปอนเซอร์ได้นะคะ เป็นของขวัญวันเกิดก็ได้นะคะทุกคน คุณดู ดู มันน่าตื่นตาตื่นใจมาก ก็ดูไม่ใหญ่นะ แต่ก็ดูใช้ได้อยู่อะคนมันดูดีมาก มากๆ ดูดิ ดูดีปะโคตรน่ารักเลยอะแต่เวลากดอะกดยังไงอะอ๋อ นี่ไง มันจะมีน้ำร้อน ร้อนมาก น้ำเย็น น้ำเปล่า เปล่าวะ มั่ว เห็นเป็นหยดน้ำอะ ทุกคน น่ารักป้ายา ไปซื้อ มันน่ารักมาก มินิมอลมากเลย เอาไว้ต้มมาม่าแบบมินิมอล มาม่าถ้วย โอเค จบการรีวิวอันนี้นะ ต่อมา อันนี้เบลก็ตื่นเต้นทุกคน มันคือหม้ออบ เอ้ย ตู้อบ เตาอบของ Xiaomi เหมือนกัน ที่มันจะแบบมินิมอล มินิมอลอีกแล้ว ทุกคนจริงๆเราก็สั่งอะไรที่มันดูจำเป็นเหมือนกันนะว่าปะ สั่งดูอะไรที่จำเป็น จริงๆเรามีอีกอย่างด้วยนะ แต่ว่ามันเป็น pre-order เรารอไม่ไหวอะเราเลยแบบมา unbox ตรงมากแม่ โอ้ย อุ้ยน่ารัก
อุ้ยน่ารักจริง
ทุกคนดู น่ารักมากเลย อันนี้ซื้อมาประมาณพันเท่าไหร่ไม่รู้อะ พันสาม พันสี่ ไม่รู้ว่านี่คือราคาลดแล้วหรือยังนะคะ เฮ้ย ทำไมนี้มันหลุดวะ มันใช้ได้จริงป่ะเนี่ยเนี่ย หรือว่าแค่ซื้อเพื่อความน่ารัก ทุกคนดู อ่า นี่ อันนี้ อันนี้ใส่ในนี้ปะ นี่ไง
อ๋อมันต้องเกี่ยว อ่าเออมันต้องอย่างนี้ดิ ไหนเปิดปิดเปิดปิดโชว์เออ
ทุกคนดู มันมีนี้มาด้วย โคตรน่ารัก โอเคค่ะ จบ
ติดตามต่อได้ในครัวคุณเบลค่ะ
<laughs> ติดตามต่อได้ในครัวคุณเบลค่ะ น่ารักอ่ะ ค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ของ เจ็ดจุดเจ็ด เราก็ที่เหลือมาแล้วนะคะทุกคน มีประมาณ สาม ชิ้นนะคะ ที่มันเพิ่งมาถึง แล้วก็จะมา unbox อีกวันหนึ่ง ก่อนหน้านั้นเบลรีบทำเพราะว่าอยากใช้ค่ะ <laughs> อยากใช้ อันนี้เป็นที่ให้น้ำของโบราณนะคะทุกคน แบบว่าใส่อาหารได้ด้วยเผื่อแบบโบราไปเที่ยวนะ
เป็นแบบพกพา
ใช่ นี่เบลสั่งสีขาวมานะคะทุกคน ลองดู คือแบบอันเนี้ยเหมือนแม่ซื้อให้หมาแล้วแบบเออมันน่าสนใจ อันนี้น่าจะเอาไว้ใส่อาหาร แล้วก็แบบปิดเข้าไป แล้วก็อันนี้น่าจะกดให้น้ำ อืม น่าจะใช่ ดีอยู่นะ แล้วก็มีที่ที่คล้องมืออะ เวลาให้ก็แบบอันนี้ให้โบรากิน เพราะว่าตอนที่เบลไปลพบุรี คือเบลขนไปเหมือนย้ายโบราย้ายบ้านอะ เพราะว่าแบบเอาไปทั้งถาดน้ำถาดข้าว ก็เลยรู้สึกว่าเออมันจำเป็นจะต้องมีแบบนี้นะ เผื่อเวลาแบบพาโบราไปเที่ยวนะคะทุกคน ก็เลยซื้อมาประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทมั้ง ไม่แพงอะ เออ ร้อยนิดๆ ต่อมานะคะ นี่นางรู้ว่าเป็นของนางอีกแล้วนะคะ โบลา ของหนู อะไรอะไรก็ของหนู ต่อมา ก็ตื่นเต้นอันนี้เหมือนกัน อันนี้มันเป็นหม้อชาบูเว้ย แต่ว่ามันจะเป็นแบบลายหินอ่อนอะ แล้วมันเป็นแบบ มันต้องแบบเป็นสอง เขาเรียกว่าสองช่องอืม
แบบน้ำซุปใส่น้ำซุปได้
ใช่ใส่น้ำซุป นี่ อุ้ยน่ารัก ทุกคน
นะ
หม้อโคตรดูดีอะ
เออดูดีจริง
ทุกคนดูมันแบบมินิมอลมาก เขาบอกว่า healthy coating P heavy metal nickel พี เอฟ โอ เอ free คืออะไรอะ พี เอฟ โอ เอ free พี่แกนขึ้นให้หน่อยดิ <laughs> พี
<laughs>
เอฟ โอ เอ free คืออะไร มันเป็นของประเทศจีนนะ แต่เบลคิดว่า
แต่มาดูดีมากอะ
เออ มันดูดีมากเว้ย นี่ เดี๋ยวเราเอาฝามาให้ เฮ้ย แล้วเครื่องนี้มันก็แบบเป็น material แบบไม้ๆอะทุกคน
เออสวยแบบ
คือแบบสุดยอด นี่แหละ
มันคือหินอ่อนเนาะหรือว่ามันเคลือบ
เยี่ยม มันมันเหมือนเป็นหินอ่อนอะเหมือนกระทะที่เราแบบมีอะ
เนทรอนเหรอโอ้ยแต่มันดูดีมากเลยอะ
มันดูดีมากทุกคน แล้วมันเป็นสองฝั่งอะ <sighs> มีความสุข ทุกคนจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้ก็คือซื้อซื้อแต่แบบเครื่องครัวเครื่องใช้ไฟฟ้าของแบบกินอะไรอย่างเงี้ย ก็สรรหานะเนี่ย แต่มันดีอะทุกคน ต่อมาเป็นของโบราณอีกแล้วค่ะทุกคน
อย่างสุดท้ายละ
เป็นสิ่งที่เบลไม่คิดจะซื้อ เพราะว่าเออคิดว่าโบราตัวเล็กไม่จำเป็นต้องกินเยอะ แต่พอเลี้ยงโบรามารู้สึกว่าโบราเป็นแมวที่กินเยอะ <laughs> ก็เลยซื้อเครื่องให้อาหารนะคะทุกคน
อันนี้แถม
นี่อันนี้แถม แถมที่มีขนแมวมา
อ่า
อันนี้เป็นเครื่องให้อาหารของ xiaomi นะคะ ที่มันสามารถเพิ่มแอปได้อะแล้วก็แบบว่ามีกล้องวงจรปิดดูแบบสัตว์เลี้ยงของเราตั้งเวลาให้อาหารได้ เออใหญ่มาก
อยากดูโบราณกิน
จริงๆอ่ะซื้อมาเผื่อแบบเวลาเราแบบสมมติเราไม่อยู่บ้านนานหรือว่าเราอ่ะกลับดึกใช่ไหมเราคิดว่ามันสำคัญนะ เพราะว่าแบบเราจะได้ไม่ต้องแบบเป็นห่วงเป็นใยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ชึบ นี
โอ้ยอันนี้ก็ดูดี
่ ชื่อของ xiaomi ปะ
มัน petonia
petoneer เหรอ งั้นคงไม่ใช่ xiaomi แล้วแหละ เปิดยังไงอะ
มีปะ เอ้
นี่
ย
คือทุกคนรู้ป่าวว่า คือตอนแรกอะเบลอะจะซื้อเครื่องเครื่องให้อาหารโบราแต่ว่าเหมือนตอนนั้นอะร้านเขาถามว่าเออแมวอะมีอาการแพ้พลาสติกไหมคือแมวบางตัวจมูกมันแพ้พลาสติกเว้ยแบบจมูกมันจะแบบแพ้อะก็เลยแบบเฮ้ยหรือไม่ซื้อดี แต่เนี้ยไปอ่านมาเขาบอกว่าพลาสติกเขาอะตรงเนี้ยมันไม่เกิดไม่ทำให้เกิดอาการแพ้เว้ยก็คิดว่าลองดูแต่คิดว่าโบราไม่แพ้ เพราะว่าเราเลี้ยงมาช่วงหนึ่งแล้ว ก็ใส่
อะไร
ม
เลิศ
เลิศเลิศไหนกล้องอะอันนี้ก็เป็น Wi-Fi ก็ดีอยู่นะทุกคน แล้วมันก็เลือกแบบการให้ปริมาณอาหารได้นะคะ เลิศ อันนี้ก็เหมาะกับโบลา โบลามาลองสิตำแหน่งได้ไหมลูก หนูจะได้กินแบบอาหารตามใจหนู เนี่ย ได้ไหม
ได้
โอ้ยได้เลย ดีใจไหมโบลา
เอาอาหารมาใส่อีก
โบลาในนี้มีอาหารด้วยนะ สนใจยัง สนใจหน่อยดิ
<laughs>
โอ้ ยืนยังสูงค่ะ
เฮ้ย
<laughs> ชอบไหมคะ ชอบเปล่า ขอบคุณยัง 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 อะไร ขอบคุณดิ เวลานั่งลง เวลานั่งลงเร็ว นั่งลงยังไง นั่งลง เวลานั่งลง
เฮ้ยเฮ้ยคุณน้องเขานั่งเป็นนะครับ
อ่า ทุกคนจ้างได้นะคะ เวลานั่งลงเป็นค่ะ นั่งลงเป็นอย่างเดียวค่ะ ใช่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 นั่นแหละค่ะทุกคน ก็
แป๊บเอา
อ๋อ โอเคค่ะทุกคนก็หมดไปแล้วนะคะกับ Unbox เจ็ดจุดเจ็ด ที่เบลเสียตังค์ไปนะคะ ก็เสียไปประมาณหมื่นกว่านะ ของทั้งหมดคิดว่าเยอะปะก็ไม่เยอะนะถ้าเทียบกับของ
ของเยอะเงินเยอะเงินอะเสียเยอะ
เออแต่แบบหมายถึงว่าเทียบกับตัวของที่เราได้มามันไม่ตีมันมีแต่อะไรแบบว่าเจ๋งๆอะทุกคน
เออมันดี
get ปะ
สวยด้วย
เออมีแต่อะไรเจ๋งๆก็เลยแบบเออรู้สึกว่าคุ้มค่านะคะทุกคนอันนี้ก็คือของที่เบลซื้อทุกคนอาจจะงงว่าแบบว่าทำไมเบลซื้ออะไรที่แบบว่าไม่เหมือนคนอื่นหรือเปล่าเออนั่นแหละก็เอาเป็นว่าอันนี้คือการ unbox เจ็ดจุดเจ็ด ของเบลนะคะที่เบลสั่งครั้งแรกที่เบลแบบว่าไปซื้อของที่มันเป็นแบบ เจ็ดจุดเจ็ด หกจุดหก อะไรอย่างเงี้ยไม่เคยซื้อเลยเป็นเดือนแรกที่ซื้อก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เยอะๆนะคะก็ถ้าเกิดคุณกดไลค์เยอะก็จะมาทำทุกเดือนนะคะทุกคน <laughs> ก็เดี๋ยวจะมา unbox ทุกเดือนถ้าเกิดทุกคนกดไลค์คลิปนี้นะคะก็เป็นว่าถ้าใครชอบคลิปเอ้ยพูดไปแล้วนี่หว่า
พูดไปแล้ว
<laughs> ก็นั่นแหละค่ะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย